สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขล็อกจิกนะคะ เพราะว่าของเลขล็อกจิกเข้าไปสองงวดติดๆเด้อค่ะ จะเป็นของเลขล็อกจิกในวันพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะคะ วันพุธที่เจ็ดวันนี้เป็นวันที่หกเด้อค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงสูงเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกจิก แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม แอดไลน์นะคะ เจ็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็แอดไลน์เข้ามาแจ้งความประสงค์เดี๋ยวมาดามดึงเข้ากลุ่มเนาะ มาดามมีแค่กลุ่มเดียวเด้อค่ะ อย่าหลง
นี่ก็จะเป็นเลขล็อกจิกนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด มีใครได้ใครตามเลขล็อกจิกไหมเนาะ เพราะว่า เลขล็อกจิกถือว่าเดินดีสุดๆเหมือนกับมาดามพูดเนาะ อยู่ในชุดสรุปเจ็ดเซียนดัง จะมีเลขล็อกจิกอยู่ด้วย เพราะว่าไม่ได้ลงให้เป็นการส่วนตัวงวดที่ผ่านมานะคะ แต่สรุปอยู่ในชุดเจ็ดเซียนดัง ทุกครั้งถ้าสรุปจะอยู่ในชุดเดียวกัน แล้วมี เอฟ ซี บอกว่าขอประวัติเพิ่นแหน่เด้อ เดือนกันยาโอ้ยเดือนกรกฎาเนาะค่ะเนาะ เดือนกรกฎาขอประวัติของเลขล็อกจิกหน่อยว่าสั่นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เดี๋ยวจัดให้เนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้ประวัติเนาะว่าของเขาเดินดีไหม เพราะว่าเลขล็อกจิกเข้าไปหนึ่งหนึ่งตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกจิกได้บ่เนาะรูดหนึ่งมานะคะ ทั้งบนและล่างนะ รูดหนึ่งมาทั้งบนและล่าง สายวิ่งสายรูดไม่ผ่านแน่นอน จับคู่ให้เฉียดมากนะ สามตัวเกือบแตกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาศูนย์คือเก่าเนาะ มันก็บ่แตกแล้วสามตัวเนาะ มาได้ศูนย์อีกเฉยเนาะ ออกงวดก่อนไปแล้วศูนย์ศูนย์ห้า ยังมาออกห้าศูนย์อีก โอ้ยเนาะ ยังถือว่าเลขล็อกจิกจับทางถูกเนาะ มาหนึ่งหนึ่ง เข้าไปเต็มเต็ม แล้วกระทั่งอันอุบล ทางอุบลและทางยโสแล้วกระทั่งหยังอีกเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าเลขหน้าสองตัวจะเป็นเลขท้ายเนาะ หมานบ่เนาะหมานบ่เนาะทางอุบลก็สิได้อยู่ละเนาะว่าหนึ่งหกหกหนึ่งจะเป็นเลขล่างเนาะ ดีใจนำดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านว่าโทรมาถามว่าคือกันบ่น่ะนะทางเพิ่นทางทางของมาดามเนาะ อ่ะบ่คือกันค่ะแล้วแต่บุคคลเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เขตไผเขตมันเอาเรามาดูประวัติของเลขล็อกกิ๊กหน่อยนะคะ สองงวดติดละตัวนี่พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเด้อแม็กใหม่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แม็กหลุดบ่ ของเลขล็อกสองงวดติด สองงวดติดติดนะคะงวดก่อนเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเน้นตัวเจาะ มาสุดๆสองงวดติดนะคะเลขล็อกกิ๊กนะคะ เอาดูประวัติ เดือนกรกฎาเนาะ เดือนกรกฎาเอาตั้งแต่ครั้งแรกเนาะค่ะเพราะว่ามาดามทำให้แล้วเรียบร้อยเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาเข้าไปเก้าศูนย์ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเลขล็อกกิ๊กนะคะ งวดแรกเข้าไปเลย แล้ววันที่ห้าต่อมางวดที่สองเข้าไปอีกห้าศูนย์ศูนย์ห้า เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ตัวรูดมาทั้งบนและล่าง ต่องวดค่ะ แล้วก็มาวันที่แปดต่องวดค่ะ เข้าไปที่สองแปดตรงๆแบบไม่ต้องกลับเข้าตัวเน้นตัวเจาะค่ะ เพราะว่ามาดามเคยบอกนะว่าเลขล็อกกิ๊กเดินดีนะเมื่อวานมาดามก็ยังบอกเลยเนาะ ว่ายังไงของเขายังไม่หลุดนะตัวรูดยังมาตลอดเนาะงวดนี้จับคู่หลุดค่ะแต่ตัวรูดยังมาอยู่นะคะจับคู่ให้สี่ศูนย์ออกสี่หนึ่งเนาะ แล้วก็มาจับคู่เข้าหนึ่งเจ็ด ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ตัวเน้นตัวเจาะด้วย แล้วก็หลุดนะคะแล้วก็มาเข้าแต่ตัวรูดนะคะเข้าไปที่หกนะคะให้หกศูนย์ออกหกหนึ่ง จับคู่เฉียดมากตลอดเนาะ งวดนี้ก็มาเข้าแต่ตัวรูดนะคะ รูดสี่ จับคู่สี่ห้าออกสี่สามเนาะค่ะเนาะ ออกสองสี่ออกสี่สาม ตัวรูดมาทั้งบนและล่าง แล้วก็มางวดนี้ก็หลุดเนาะ จับคู่หลุดแต่ตัวรูดมาทั้งบนและล่างเด้อค่ะ จับคู่เฉียดมากศูนย์สี่ออกศูนย์ห้า ศูนย์สี่มาอยู่ข้างหน้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ จับคู่เฉียดมาก แล้วตัววิ่งยังมายังไม่หลุดเนาะ แล้วมีหลุดงวดเดียวเด้อค่ะ สังเกตบ่พ่อแม่พี่น้อง เอาหลุดสองงวดหลุดสองงวดเว้าผิดเว้าไม่เนาะค่ะเนาะ มาหลุดสองงวดใกล้จะจบเนาะ ใกล้จะหมดเดือนกรกฎามาหลุดอยู่สองงวดตัววิ่งก็ไม่ผ่าน แล้วมาเปิดเดือนใหม่ เปิดเดือนใหม่วันที่สองเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็ต่องวดวันที่ห้าเข้าไปหนึ่ง โอเคอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ของเพิ่นถือว่าสุดยอดอ่ะประวัติเพิ่นเป็นจังใดจัดให้แล้วนะคะเรามาดูงวดนี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูของเพื่อนๆมั่งว่าของใครเดินมั่งเข้ามั่งนะคะ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา รูดลาวพัฒนาเจ็ดกับเก้าสองตัวหกหาง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัว สี่หางเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเจ็ดเก้านะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกนะคะสองงวดติดนะคะสองงวดติด ตัวเน้นตัวเจาะนะคะตัวเน้นตัวเจาะเจ็ดสอง เจ็ดสี่เก้าสองเก้าสี่ สามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสี่เด้อค่ะ ของเลขล็อก จิกนะคะเจ็ดตัวเดียวรูดเจ็ดค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะ ดีใจกับคนที่ได้คนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเราเอาใหม่นะคะเนาะ อ่ะเรามาดูว่าของใครเข้ามั่งเด้อค่ะมีของใครเดินของใครเข้า เลขมีที่มาก็มีแฟนคลับบอกให้มาดามลงคลิปให้แต่ลงไม่ทันเนาะเพราะว่าหลาย หลายคนหลายเจ้าสิบเจ็ดเซียนแล้วแม่พ่อแม่พี่น้องที่มาดามไล่ๆเบิ่งเนาะ คำนวณดูอ่ะสิบเจ็ดเซียนต้องแยกเป็นสองกลุ่มนะคะ เลขมีที่มาก็จะอยู่ในชุด เจ็ดเซียนดังเด้อค่ะถ้าใครบอกว่าโอ้คือบ่เห็นออกแล้วคือเอามาเว้า อยู่ในชุดเจ็ดเซียนดังค่ะต้องดูทุกคลิปนะคะถึงจะรู้นะคะ อ่ะเข้าไปเต็มๆเหมือนกันหนึ่งหนึ่งนะคะตัววิ่งตัวรูดหนึ่งมาทั้งบนและก็ล่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามให้อยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ของ เอฟ ซี รามอินทรา เข้าไปสามตัวโต๊ด ตัวรูดสองตัวมาตัวเหมือนมาดามพูดไว้ในชุด สรุปทุกเซียนจะมีสองคลิปเด้อค่ะ วันที่รัฐบาลลาวออกมาดามจะสรุปเจ็ดเซียนดังหนึ่งคลิป แล้วคลิปที่สองจะเป็นสรุปทุกเซียนหนึ่งคลิป จะดูของใครคลิกเข้าไปดูนะคะ ของ เอฟ ซี รามอินทราจะอยู่ในชุด ทุกเซียนนะคะ สรุปทุกเซียนที่ให้มา แตกสามตัวค่ะ แตกสามตัวโต๊ด สองตัวมาตัวที่มาดามบอกว่าสังเกตมาตลอดของเขาเดินดีมาก จับไปใส่กับเซียนท่าบ่อได้เลยเนาะ เพราะว่าเซียนท่าบ่อให้มาตัวเดียว มี เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเยอะมากของเซียนท่าบ่อนะคะ เดี๋ยวจัดให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวพัฒนา คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ